เริ่มเลยนะคะพี่รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆค่ะพี่ตรงนี้จะเป็นงานปักทั้งหมดนะพี่ดูลายสวยมากๆไม่ใช่งานสกรีนนะงานเป็นคอปกแบบนี้นะคะพี่แล้วก็กระดุมมุกนะพี่จะสีเดียวกับตัวเสื้อเลย ใช้งานได้จริงแกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะพี่แขนก็ปักให้อย่างดีแขนสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ผ้าดีใส่สบายนะตัวนี้นะคะพี่ส่วนด้านหลังนะคะพี่เรียบๆแบบนี้นะลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆเป็นงานตัวแพงผ้าไม่มีซับในนะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะตัวนี้นะด้านหน้าก็พิมพ์ลายแบบนี้เลยค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้า52นะคะพี่ความยาวเสื้อ29นิ้วนะแล้วก็แขนยาว17นิ้วสวยมากๆนะแขนใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวนะตัวนี้ บอกเลยผ้าดีมากๆค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่อกหน้าผ้า52ความยาวเสื้อ29นะแขนยาว17นิ้วนะพิเศษเลยลินินผสมฝ้ายให้พี่แค่239เท่านั้นค่ะพี่เอาไปแค่239นะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะพี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอบคุณเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอบคุณนะเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสด้วยนะพี่ไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะตรงหัวแม่ค้าตรงนี้จะมีรหัสนะเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญพี่อย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีขาวนะพี่พิมพ์สีตามที่แม่ค้าบอกนะคะสีขาวค่ะถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะพี่ดูนะงานปักสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็กระดุมมุกสีเดียวกับตัวเสื้อด้วย239คุ้มมากๆถ้ารับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะมันจะเป็นสีเหลืองออกสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะตัวนี้นะขอเรียกสีเหลืองนะ ถ้ารับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าเขียวมิ้นท์นะพี่พิมพ์ว่าเขียวมิ้นท์มันจะเป็นเขียวอมฟ้านะคะพี่เขียวออกฟ้าฟ้าขอเรียกเขียวมิ้นท์นะ ลินินผสมฝ้ายให้แค่239ค่ะถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่เป็นส้มชานะตัวนี้นะคะโทนส้มชาสำหรับแม่ค้านะแล้วก็ดูกระดุมนะสีเดียวกับตัวเสื้อสวยมากๆถ้ารับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะ ตัวนี้ค่ะพิมพ์ว่าสีโอรสนะ สีต่อไปนะคะพี่ ถ้ารับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะ และสีสุดท้ายนะพี่ถ้ารับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะพี่มันจะเป็นแดงตุ่นๆนะคะพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะพี่มันจะเป็นแดงตุ่นๆนะคะพี่ ตัวนี้นะเป็นแดงตุ่นๆนะให้แค่239เท่านั้นนะคะพี่ค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายนะคะพี่เป็นแบบพร้อมโอนนะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะรุ่นนี้เป็นเสื้อนะลินินผสมฝ้ายงานปักอย่างดีนะพี่งานปักไม่ใช่งานสกรีนนะสวยมากๆเลยให้พี่แค่239เท่านั้นค่ะถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงเป็นแดงตุ่นๆนะพี่ ถ้ารับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะตัวนี้จะเป็นสีกรมค่ะ มาสีต่อไปนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะ สวยมากๆงานปักสวยๆเลยค่ะและผ้าดีมากๆด้วย สีนี้นะคะพี่เป็นสีส้มชานะ ต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ ตัวนี้เรียกเขียวมิ้นท์นะ สีต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้จะเรียกว่าสีเหลืองมันเป็นสีเหลืองออกสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ สีต่อไปตัวนี้จะเรียกว่าสีม่วงค่ะ พี่ตัวนี้เป็นสีม่วงนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ งานปักสวยๆเลยบอกเลยตัวนี้กระดุมมุกสีเดียวกับตัวเสื้อสวยมากๆและคุ้มมากๆค่ะ พี่ให้พี่แค่239เท่านั้นนะ